เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มาเล่นเกม Dead by Daylight กันอีกแล้วเนาะ วันนี้ผมก็มาเล่น Ghost Face นะครับผมก็มีท่านผู้ชมแบบขอไว้นะครับผม จริงๆก็ <laughs> ลืมแล้วแหละ ก็ไปไล่ให้ดูนะครับผม โอเค โอ้ยผมกดไวไปอะ ไม่เป็นไร โอ้ยไม่โดนหรอโอ้โหดูมันยืนส่องไฟผมดิ พอมา add-on เวลาเราแบบทำลายไม้แบบ เดี๋ยวนะตรงนั้นมีคนปะ โอเค เฮ้ยเขาไม่รู้หรอ ไม่รู้อย่างนี้ก็ ทิมเลยดิไม่รู้อย่างนี้ก็ทิมเลย เดี๋ยวนะเราจะอุ้มอะ ไปไหนละ มานี่ ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ <laughs> ก็มาดิเออส่องไปส่องได้ส่องไป ส่องได้ส่องไป ไปไหนละ เฮ้ย มานี่ดิทำไมนี่มันปวดจังวะเดี๋ยวก่อน ยังไงเราทำลาย ประตูหรือว่าแบบไม้แบบในแมป มันก็จะ recharge skill ให้เราใหม่นะครับผมว่าดี ใช่วะ โอเค เอายืนมองอย่างนี้ ยืนมองอย่างนี้ อ๋อตรงนี้มีอยู่3คนผมก็ว่าอยู่ใครมองผมวะ ไอ้นี่ล้มนะนะ ไอ้นี่ล้มยังไงก็ล้มมันไส้มันถูมานี่ โมโหแล้วมายืนจ้องนงจ้องหน้า มาส่องฟงส่องตา ทีมเขาให้ มีคนปั่นแน่เครื่องนี้ครับ เขาเห็นผมปะ เอ๊ะไปไหนอะ ไปไหนละเครื่องนู้นเหรอ วะ ติด เอาเครื่องนี้ระเบิดอยู่นะครับ เฮ้ยเขาว่าอยู่มันไปไหน มานี่ดิ โอ้ยตีไม่โดน ผมไม่อยากง้างนะครับเดี๋ยวมันจะเสียแบบ skill ด้านบนเนาะ มา อย่างเงี้ยง้างแน่อย่างเงี้ยง้างแน่ มานี่เลย ใครมันมาข้างหลังผมอีกละเอ้า ลมไม้ไวไปเปล่า ลมไม้ไวไปหรือเปล่ามานี่เดี๋ยวพี่สอน อะไร มายืนจ้องหน้า ผมดูเขาไป99เนาะ อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้มันทำอะไรอะมันป่วนหรืออะไรของมันเนี่ย ขอแบบขอเหตุผลหน่อยนะ ฮะ จะแทงหลังเหรอหรือยังไง เอาคนเจ็บ ละง้างเลยละง้างเลย ไปยังไปนู่นละ ละง้างเข้าที่หลังไง เฮ้ยไอ้นี่มันไม่หาปั่นฟงปั่นไฟจริงวะ มันป่วนจัด เพื่อนด่าแล้วมั้งเนี่ยไอ้เนี่ย ไอ้ Jill Valentine เนี่ย ไปไหนละไปนู่นแล้วมั้ง ผมจะเล่นไม่ค่อยรีบนะเฮ้ยอันนี้ใครเนี่ย ดูแบบมี step ดูแบบมี step โอ้โหนิดเดียว เฮ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วโมโห มาดิดิ มาดิดิ ทำตัวน้ำหมันไส้ไอ้หมอนี่ อะไร ส่องไฟอะไรไม่ได้เดี๋ยวพี่ส่องเดี๋ยวพี่สอนวิธีส่องมา ไอพี่สอนวิธีส่องไอ้น้อง มันส่องไฟทำไมเราไม่บอกนะเมื่อกี้นี้ ส่องยังไงแบบไม่บอด อ๋อนี่ไง แล้วโดดเต็มเลยแล้วโดดเต็มเลย ล้มมาโอเค เราจะได้ recharge skill นะครับ ไปข้างบนเหรอ โอ้โหน่ารำคาญมากเลยข้างบนนะ เรามีกั้นหน้าต่าง โดดปะไม่โดดด้วย ใครปั่นไฟวะ ไปไหนละ เรียกเหยื่อไม่ถูกเลยตอนตรงนี้แบบเยอะมาก <laughs> ตรงนี้แบบ คนเยอะมากเลยไม่รู้จะแบบ จิ้มใครดี ตรงนู้นก็จิวเหรอไอจิวเดี๋ยวรอผมก่อนเดี๋ยวผมจิ้มมันแน่ เอ้า ไอจิวเดี๋ยวมันโดนผมแน่ไอจิวอะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาให้มันแม่นๆหน่อยดิ ส่องให้มันแม่นๆหน่อยได้ไหม ไฟไม่ปั่นหาแต่เรื่อง ไฟไม่ปั่นหาแต่เรื่อง เออเย็นลอยนะฮะ โอเค เมื่อกี้ผมปิดแอร์ มา เห็นแล้วเห็นแล้วโหเนียนตรงไหนเนี่ย เนียนตรงไหนฮะ ไปไหนละ มันเนียนตรงไหนไหนบอกหน่อย ไข่เขามองผมวะ ตัวนี้เหรอมองตัวที่ผมอุ้มอยู่เหรอ อันนี้ตายยังเนี่ย น่าจะยัง อ้าวตายแล้ว มันปวดอย่างนี้ตายไปก่อนเลย ปวดอย่างเงี้ยออกเกมไปก่อนเลย ลองหน้าต่าง เหมือนตรงนู้นจะมีคนนะเห็นแบบ ไม่ลงไม้เหรออุ้ย นี่มันสเต็ปดูดไม้ หน้าสั่นเลย แล้วทำไมไม่ไปหาแบบปั่นฟุ้งปั่นไฟกันอะมาวิ่งทำไมกัน เอ้า ผมไล่ตีก่อนนะ อันนี้คืออะไรกันเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร ฮะ อันนี้คืออะไร <laughs> อันนี้ก็ทำอะไรกัน อันนี้ทำอะไร เล่นอะไรกัน โยนกันเหรอ อันนี้คือโยนนะ อันนี้คือโยนใช่ไหม ทำไมผมเล่นตัวนี้แบบแลดูมันเดินช้าๆยังไงก็ไม่รู้หรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้ เนี่ยดูแบบเหมือนมันเดินแบบก้าวช้ามากเลยนะแต่จริงๆมันไม่ได้ช้านะครับ แต่ความรู้สึกแบบช้ามากเลย ความรู้สึกผมนะ แค่ไหนละ <laughs> เมื่อกี้ใครวิ่งอยู่บนเนินวะนะ ล้มเลย เดี๋ยวผมจะวนฝั่งนี้นะไม่ให้เขาโดดหน้าต่าง ก็ยังโดดทันอยู่ดีอะ น่าจะตุยละรอบนี้ ข้างหน้ายังมีไม้อยู่ก่อนนะ โอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้มีคนเดินอยู่บ้านเล็ก ทำอะไรกันนะโยนกันหรอโอ้ ตัวเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะโยนกันทำไม ตายไปแล้ว รอยเท้าอะรอยเท้าใคร ตรงนี้มีรอยเลือดนะครับ ไม่ได้ยินเสียงเด้อ ก็สองคน ผมจะหาคนไม่เจ็บอะเอานี่ไงเดี๋ยวนี้ ฉีกไปยังอะไปนู่นละ <laughs> ยืนมองนวดเดี๋ยวยืนมองหน้าเลยนะแบบนักเลงมากเลยไปไหนละ <laughs> อะไร คืออะไร เอ้า น่าจะล้มแล้วนะครับ ไม่น่าโดดทันหรอก คนสุดท้าย มา ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งนะมันเป็นแบบมันมีวิธีแบบหาเซอร์ นี่เห็นปะ ถ้าเกิดเซอร์เขามองเราเขาก็จะแบบ แสดงตัวตนนะ อันนี้แบบมันเป็นวิธีอย่างหนึ่งเลยนะเวลาแบบเราหาเซอร์ไม่เจอ ล้มละ จะไปไหนอ่ะจะไปไหน จะไปไหน ฮะจะไปไหน <laughs> จะไปไหนเดินวนอยู่นั่นแหละ อันนี้คือเขาโยนกันเหรอโยนทำไมอ่ะ เอะ อีกคนนึงเขาไปไหนละ เขานี่อยู่นี่ มานี่เลย โหแต่ว่าไอ้แบบไอ้จิวอะ Jill Valentine นี่แบบตัวซ่าเลยนะ คือตัวฮาเลยนะ ไฟไม่ปัดนะวิ่งแบบเล่น ขึ้นเสาไป ทำไมไม่ปั่นไฟกัน โยนกันทำไม ไอ้พวกนี้ ผมชอบอะผมชอบ skill มันตรงที่แบบ เวลาเข้าโหมดเนี่ยโหมด skill อะ เขาจะแบบไม่รู้ตัวตนนะครับผมชอบตรงนี้มากเลย มันสามารถแบบหลอกไฟได้ด้วยอะไรแบบเนี้ยง่ายมากเลย โอ้ย แดงสี่อันเลย เอ้าคนนี้ <laughs> คนนี้มา perk เดียวหมดอะรีเบคก้า เนี่ย Jill Valentine เนี่ยแบบตัวฮาเลยนะอันนี้คือตัวฮาเลยมาขายขำอะ ไปทำอะไรแล้วส่องแต่ไฟ ก็โอเคครับผมก็จบที่เรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนาะ ขอบคุณครับ